เด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ครับ
ตอนนี้พี่รองอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี ค่ะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ก็กรอบตลาดเป็นยังไงต่อดีคะ ช่วงนี้แกว่งอยู่ในกรอบไม่ค่อยจะ กว้างเท่าไหร่นะคะ
ครับสำหรับการปรับตัวลดลงนะครับหลังจากทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยก็ประเมินว่าแนวรับนะครับสำหรับตัวของ เซ็ต Index นะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ยนะครับจะต้อง เรียกว่ามีเรื่องของการดีดกลับนะครับหรือว่าจะต้องฟื้นนะครับกลับขึ้นไปให้ได้นะครับเพราะว่าการหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับสำหรับตัวของ เซ็ต Index เนี่ยลงไปเนี่ยจะทำให้เกิดสัญญาณขายนะครับในทางเทคนิคแล้วก็มีโอกาสลงต่อนะครับไปทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดครับผม
ค่ะนะคะ ส่วนตัว เอส ห้าสิบ ล่ะคะล้อไปกับเทรนด์เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ครับสำหรับในตัวของ เอส ห้าสิบ นะครับ เอ่อ เอช สองหนึ่ง เนี่ยการปรับตัวลดลงนะครับต่ำกว่า เก้าสี่ศูนย์ นะครับแนะนำให้ short นะครับเนื่องจากเป็นการหลุดในตัวของเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ชั่วโมงนะครับแล้วก็ในตัวของเทรนด์นะครับที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับในระยะกลางนะครับซึ่งทำให้ตัวของ เอส ห้าสิบ เอช สองหนึ่ง เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับที่จะลงไปทดสอบแนวรับถัดไปแถวๆเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแนวรับนะครับที่ เก้าสี่ศูนย์ ถ้าหลุดเนี่ยแนะนำให้ short นะครับแล้วก็ให้ เก้าห้าศูนย์ นะครับเป็นจุด stop loss สำหรับการดีดกลับครับผม
ค่ะ ในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้ามองตลาดลงมากกว่าตลาดขึ้น หรือมองตลาดขึ้นมากกว่าตลาดลงคะ
ให้น้ำหนักนะครับ ดูแล้วเนี่ยพอตัวของ เซ็ต Index เนี่ยนะครับเขาติดด่านที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ แล้วไม่ผ่านเนี่ยนะครับให้น้ำหนักลงนะครับจนกว่าจะมีการเบรก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับภาพของการขึ้นเนี่ยมันจะกลับมาครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็ยังคงมองมุมมองเชิงลงมากกว่าเชิงขึ้นนะคะ เพราะว่าภาพของตลาดเป็นการพักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ยืนอยู่ตอนนี้ เก้าสี่ศูนย์ สำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ Series H นะคะ จะเป็นจุดที่ถ้าเกิดหลุดลงไปเนี่ย สามารถเข้าไปเก็งกำไรขาลงได้ก็คือ short นะคะ แล้วก็ทำกำไรที่บริเวณ เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ ส่วนจุดที่จะทำการ stop loss ในฝั่งของขา short จะอยู่ที่บริเวณ เก้าห้าศูนย์ ค่ะนะคะ โดยรวมแล้วก็คือมองลงมากกว่ามองขึ้นในช่วงรอบ หนึ่ง สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการ short ตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะคะ สามารถใช้ ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้ ฝั่งของ short คือมอง put ลงไปนะคะ เอส ห้าศูนย์ สองแปด พี สองหนึ่งศูนย์สอง บี นะคะ จะเป็นตัวทางเลือกในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรขาลงนะของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ เป็น เอส ห้าสิบ ดี ดับเบิลยู สองแปด ตัวนี้จะมีค่า gearing สิบหก จุดห้า Sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะคะ ใครที่เทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วนะคะ ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเทรด อยากจะเรียนรู้ อยากจะรู้จักกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด นะคะ ก็สามารถ search at thai ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ code มุมจอเป็นเพื่อนเพื่อรับข้อมูลบทวิเคราะห์นะคะ ข่าวสารกิจกรรมดีๆ ทางไลน์ได้เลยนะคะ มาเป็นเพื่อนกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้ง่ายๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ code ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามได้นะคะ คือทางด้านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู